นี่ครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้เราจะพามาดูต้นมะยมหน้าบ้าน ปลูกไว้4 ปีแล้วนะครับ นี่เป็นลูกแล้วลูกดกมากเลย มะยมอันนี้เป็นมะยมเปรี้ยวนะครับ ลูกดกมากเลย ดกเต็มต้นเลยตอนนี้ โอ้ ตำคือที่แซ่บเนาะ ดกมาก มะยมปลูกเอง4 ปีแล้วนี่โอ้โหช่อยาวมากเลยครับมาดก ดกทั้งดกทั้งช่อยาวสวยมาก
ช่อที่สองเลยเด่น
นี่เป็น มันออก2 รอบแล้วเนาะ
ชุดที่สองของปีนี้
ชุดที่2ของปีนี้
เดือนนี้เดือนมีนา
ชุดแรกหมดไปแล้วชุดที่2ออกมาก็เริ่มใหญ่แล้วจน ร่วงทุกวัน กำลังกวาดนี่ ร่วงทุกวันนะครับ ดกมาก มะยมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรแต่มันเปรี้ยวอยู่ รสชาติเปรี้ยวเลยชิมให้ดู เดี๋ยวหาลูกใหญ่
มะยมก็ต้องเปรี้ยวสิกระปอ
ๆมันมีมะยมฝาดอยู่มะยมหวานมะยมฝาดนี่ เอาลูกนี้ดีกว่าใหญ่ๆ ไปชิมให้ดู
ปอมต้องรู้จักเก็บเนาะ
<laughs> โคตรเปรี้ยวเลย <laughs> อร่อย ลูกใหญ่อร่อย ลูกใหญ่ๆมันอร่อยนะ อร่อยมากเลย แก้มเหล้า เด็ดได้การเลย <laughs> ลูกนี้เสีย ฮะ ลูกใหญ่ โอ้ สุดยอด ดกดก ดกมาก มะยมทำไมดกจัง นี่แมงอะไรนั่นตัวอะไรแมงแคงวะ
จอ มันร้อนเป็นแม่งเก็บจริงนะ
ว่าแล้วมันทำไมถึงเป็นรู
เป็นแม่งที่มันจอ
แมงอะไรมันกลิ่นเหมือนแมงแคงเลย ว่าแล้วทำไมมันเป็นรูเงี้ยมันมากินเนี่ยไอ้แมลงตัวเมื่อกี้มันมากินเนี่ยมันเลยเป็นอย่างเงี้ย โอ้ดูมันกิน เป็นด่างๆหมดเลย โอ้ มะยมมะยม มะยมมะยม โอ้ลูกดกทำไมมันสวยอย่างนี้ ลูกเล็กๆกำลังจ่อลูกออกมาอีกแล้ว ว่าจะตัดออกก็เสียดายกิ่งนี้ ว่ามันยื่นออกมา <laughs> มันยื่นออกมาเกิน
แต่
พื้นที่แล้ว อย่าให้ชุดนี้หมดก่อนว่าจะตัดออกแล้วนะสองกิ่งนี้
แมน
กับด้านบนมันจะไปถึงสายไฟแล้วเดี๋ยวเราจะตัดออก เดี๋ยวรอให้กิ่งนี้มันหมดรุ่นก่อนเพราะมันมีลูกเล็กมาอยู่ ลูกเล็กกำลังเกิดนี่สองต้นนี้สองกิ่งนี้ เราจะตัดออก ปึ๊บ นี้แม่บ้านเลิกงานมาก็กวาดใบไม้ นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายกะปอมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าจะปนถ่ายไปเรื่อย